สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันใน Minecraft ตัวเล็กกันอีกเช่นเคย แต่เราไม่ได้จะมาจบเกมครับ วันนี้พวกเราทั้ง 7 คนจะมาเล่นซ่อนแอบตัวเล็กกัน ซึ่งจะแบ่งเป็นผู้ล่าหรือ Seeker 1 คน ผู้ซ่อนหรือ Hider 6 คน ผู้ล่ามีเวลา 10 นาทีในการหา และมี RPG เป็นอาวุธ เมื่อเหลือ 3 นาทีสุดท้าย ผู้ล่าสามารถกด F3 บวก B เพื่อเปิดดู hitbox ได้ ส่วนผู้ซ่อนจะมีเวลาให้หาที่ซ่อนก่อนที่ผู้ล่าจะเริ่มหา 1 นาทีครึ่ง โดยในเกมแรกคนที่เป็นผู้ล่าคือโอเว่นมินิ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด sub กันคนละครั้งจะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไปเริ่มกันเลย let's go
เดี๋ยวผมจะหาในนั้นประมาณ1 นาที1 นาทีครึ่ง แล้วผมออกมาผมเริ่มยิงเลย ผมขอจับเวลา10 นาทีในการหารอบละ10 นาที
ได้เลย
ได้เลยทำไมจะไม่ได้ล่ะ
ถ้าเหลือ3 นาทีสุดท้าย killer สามารถกด F3B เพื่อดู hitbox ได้ โอเค 3 2 1 จับเวลา
ไปเร็ว
ถ้านาฬิกาเริ่มมาผมไปนะครับผม
โคตรเนียน เขาคงไม่ขึ้นมาหาที่สูงหรอกจริง
3 2 ปิ้วมันกด shift กันแล้วดิ
เห็นชื่อใครอ่ะ ใครไม่กด shift
วะ
โดนแล้วตรงนั้นอ่ะ มันยินเสียงใครอยู่ใกล้ๆวะ
มันขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยโดนแล้ว
มันไปไหน ไปไหนวะ
อุ้ยสองคนเลยตรงนั้นสองคนเลย
ไปไหนวะ
เฮ้ยสาม
ใช่ปะ
ตรงนี้สามคน
ใช่ปะวะ
โอ้ไม่หาไม่เจอจริง กาก
เอ้ากิน
กากโอเว่นยังไม่ไหวหรอก
เรียบร้อย
ไอ้กิดไปแล้ว
มันตกน้ำมาดิกิด จุกรูอะไรวะ จุกู้อะไรวะเฮ้ย
เฮ้ยแถวนี้แม่งสบายว่ะ
กู้อะไรวะ ต้นนี้หรอ
ไม่มีใครมาหาแถวนี้เลยโอ้โคตรกากเลย
จูกู้อะไรวะเฮ้ย
ใช่ไหมวิน
อยู่ไหนวะ เสียงอะไรอ่ะ
ไอวินเดี๋ยวอีกาขึ้นเดินด้วยเดินด้วย
เอ้ยเสียงมันใกล้มาก เสียงมันใกล้มากเลยอ่ะ ไม่ตายได้ไงวะ ไปไหน
ไอ้ใครเป็นไก่อ่ะ
อ้าวเฮ้ยเป็นไงล่ะไก่
ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่อันตรายที่สุด
กูซดน้ำอยู่ ไม่ทัน
สวัสดีค่ะคุณโอเว่น พรุ่งนี้ดิฉันจะพาเพื่อนไป400,000 คนค่ะจะพาพวกปัญญาอ่อนไป
พูดอะไรวะ มันอยู่ไหนวะ
หาไม่เจอนะ
เสียงมันอยู่ใกล้มาก
เฮ้ย
อ่ะแล้วกูเจอ
เฮ้ย
อุ้งวิ่งนัดอุ้งวิ่งแล้ว อุ้งวิ่ง
เรียบร้อย
อ่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่เหมือนแต่ปักปักปักกันเลย เหลือไอ้แซมคนเดียวเหลือไอ้แซมคนเดียวอ่ะไอ้แซมไปไหนวะ
โอ้โหโคตรเนียน
หาดีๆใช้ใจหาโอเว่น
มองให้ลึก
มองให้ลึกๆโอเว่นมองให้ลึกๆลึกๆไม่ใช่ในน้ำลึกไอ้เหี้ย
ไม่
ก็จะเล่น เกินไปไอ้แซม
แซมมาเดินเล่นเร็วแซมมาเดินเล่นเร็ว
สอง
ยังไม่
หนึ่งเรียบร้อย
สรุปผลเกมแรกผู้ซ่อนเป็นฝ่ายชนะ เกมที่2ผู้ล่าคือ straixd
เริ่มแล้วนะ
ได้เลย
เชี่ยไม่ให้กูออกเลย
ไตเปิดมา
ได้เลยทำไมจะไม่ได้ล่ะเริ่มง่ายออกฮะ
มองทางนี้
3 2 1ไปหาเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วต้องเป็นห้องมืดๆเฮ้ยนี่แน่ห้องแมวโดนกู เอ้ยแถวนี้แมวเยอะเว้ย เอาไปก่อนแล้วหนึ่งมาดูแมวห้องพี่ไหม กิ้วกิ้วมาเปล่ามาเปล่า อุ้ยมาดูแมวเหรอ เมียวเมียว
ใครอะ
ขนนุ่มจริงๆตัวเนี้ย โอ้เชื่อโอเว่นมึงเอางั้นเลยเหรอ
เออเอางี้แหละเอางี้แหละ ไป
ไอวินโดนแล้วไอวิน เมียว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  มาดูเราเต็มเลยว่ะ โอ้ยดูข้างล่าง
เอ้า
ใช่หรือเปล่า
ไอ้เชี่ยนัท พูดทำไม
ฮัลโหล
เมียวเมียว
เมียวเมียว เดี๋ยวก่อน
ไปแล้ว
ปืนกูค้างอ่ะไปด้วย
ดำด้านหรือดำเงา ลูกโม่หรือแมกกาซีน ปืนสั้นหรือปืนยาว แมวดำหรือแมวขาว
โอ้ยกูตาย
แมวแมว
อ้าวถ้าเกมเป็นอย่างนี้ทำไงต่อครับ
คุณบอสเอาเลยโซโล่
สรุปผลเกมที่ 2 ผู้ซ่อนเป็นฝ่ายชนะ เกมที่ 3 ผู้ล่าคืออเล็ก ผู้ที่ชื่นชอบพิซซ่าหน้าสับปะรดมากที่สุด
หนึ่งป้ายเริ่ม
ไปไปไป go go go
go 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 ทางที่ปลอดภัยที่สุดคือทางที่อันตรายที่สุด
จริงจริงจริง
ถูกไอ้แซมกูเจอที่ซ่อนมึงแล้วไอ้แซม
ออกไปเลย
3 2 1 go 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 go
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเสียสไนเฮ้ยเฮ้ย
เสียงสไนเสียงระเบิดอะไรอ่ะ
ทำอะไรวะน่ะ
อาพี่เกียอุ้ย
อุ้ยใครอ่ะ
เฮ้ย
อเล็กมันบ้าไปแล้ว
อเล็ก
แล้วกังโกลิโกลิโกลิวาจาลิงกังโกลิงกังโกลิงกังโกลิโกลิโกลิชิบหายแล้ว
ยังอยู่ป่ะเพื่อน
อยู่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 
มันอยู่ไหนอ่ะ
ไหนนัดวะ นัดที่ไหนนัด นัดที่ไหนนัด นัดที่ไหน
ไม่บอก
อยู่ไหนวะ
มันล้มตายมันหล่นตาย
กูหล่นตายเหี้ยกูหล่นตาย กูลืมไปเลือดกูเหลือ5
แล้วกูก็หล่นกูก็หนีตายกูหล่นตายตรงนี้ ไอ้เหี้ยภาพกูตัดเลยนะภาพกูตัดเลย
หลบต้นไม้กันหมดเลยไอ้ตายเดิมเมื่อกี้แม่ง
ดูแซมดิแซมแม่งเนียนอีกแล้ว
โอ้มึงดูวินดิมึงดูวินดิ
เนี่ยแต่ละคน
เฮ้ยพวกมึงไม่ส่งเสียงกันเลยอะฮัลโหล
เงียบกันหมดเลยดูดิจริงจังเกินจริงจังเกิน
ยังไม่เห็นเลยนะไอ้ไตอ่ะ
ไอ้นัทดูดินัทดูดินัทดูดิ
ไหนวะ
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
อันนี้ raid แล้วนะยิงมั่วนะ
เอ้ยเอ้ย
ยิงโดนไง
วงแตกไอ้
มดวงแตก มดวงแตกไงเอา
วงแตก
เอา
ใช่เหรอใช่เหรอแล้วกูวิ่งทำไมไม่วิ่ง
มัน toggle shift มัน toggle shift อยู่มันวิ่งไม่ได้ เอ้ย ไม่แรง
เฮ้ยกิน We
เรียบร้อย
แชมเปี้ยน
สรุปผลเกมที่ 3 ผู้ล่าเป็นฝ่ายชนะ เกมที่ 4 ผู้ล่าคือเชฟแซม คู่แข่งกับเชฟกิจโอเคโอเค
นะ
ได้
สามฮัลโหลได้ยินได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
3 2 1ไปซ่อนไปซ่อนซ่อน 1 นาทีครึ่ง
ไปไป เนียนดิ โคตรเนียน โคตรเนียน เอานี่ยังไม่จบเหรอ
ยังให้เจอหาตอนเลยมันจะอยู่ตรงนี้ อยู่อีกเหรอวะ
เฮ้ยอูดไอ อูดเอ้ย
โอ้ยโดนแล้ว
ไอแซมเอามันแซมยิงมันยิงมัน ไอวินอยู่แถวอูดไอวินอยู่แถวอูด
ระวังระเบิด
ไอวินทำอะไรหลังฟังอ่ะ
กินข้าว หิวข้าว
ตัวเล็ม
เฮ้ยโอเว่นกูเห็นมึงอ่ะ มึงเห็นกูปะ
ไหนวะ ไหนวะนัทอยู่ไหนวะ
เฮ้ย โอ้ย เอ้า
ค่อยๆเล็งแซม
โดนยิงแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วไอ้กิดไอ้กิด
ผมแซมเขากำลังเจอใครครับเจออะไรครับผมจะยิงได้ไหม
แซมราคาได้
อยู่ข้างหลังเขานะครับ
ไอ้แซมหลังคาไอ้แซมหลังคาหลังคาไอ้แซมหลังคาหลังคา
แซมหลังคา
ลงแล้วลงแล้ว
นี่
ไอ้แซมตอนนั้นมีกิดกิดวิ่งมาแล้วกิด
ข้างหลังข้างหลัง
ไอ้แซมหลังมีกิดมีกิด
30 ตอนนี้เหลือแค่ไตกับโอเว่นแล้วครับผม
แอมนั่นแหละกองฟางกองฟางเอาเลย
เออ
ขามันขามันขามันตุ้มตุ้มตีนมึง ขามัน
ไม่โดนเลยนะ
โดนกู
สรุปผลเกมที่ 4 ผู้ซ่อนเป็นฝ่ายชนะ เกมสุดท้ายผู้ล่าคือ HAZELNUTZ โดนหมดแน่ มามา มามา อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ ไอ้เหี้ยเบต้าต้นไม้เปล่าวะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปไหนกันหมดวะ ไอวินมีคอมแมปปะ
สองละ
เอา perk ไอ้นี่มาโดวัน
เออใช่
อะไรอ่ะให้ช่วยหาเหรอได้เหรอ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
What the fuck จะฮะได้ไง
ไปไหนหมดเลยวะ
ได้ยังไงวะ
นี่ไง นี่ไง โอเว่นไปไหน โอเว่น
ลองไปดูศาลากลางไหม
เฮ้ย จริงเหรอ
ดูโอเว่นมันแอบในวิน
โอ้รอบนี้เป็นกลัวเหรอเป็นกลัวนัดเหรอฮะกลัวนัดเหรอ ปกติไม่ใช่คนแบบนี้นี่ ฮะ
นี่ไงกีดกีด กูว่าแม่งไม่ไกลจากตรงนี้หรอกเว้ย
นี่มันใครเหลือวะอเล็กใช่อเล็กกับโอเว่นโอเค
แล้วมันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้อยู่ด้วยกันตลอดไปไหนบ้าง
รู้นะ
เออโอเว่น
20 วิ
Walking side by side
19 18
อยู่ไหนวะ
17 16
หันหลังมา
15 14 13 12
ดูมันเปิดเพลง
11
น้ำ
10
ไหน
9
วะ
8 7 6
หก
5
แม่น้ำ
4 3อยู่ตรงที่เกิดอะ 2
เปิดเพลงไปเฮ้ยเปิดเพลงอิตาเลียน
1 เรียบร้อยอยู่ตรงจุดเกิดมึงเลยนะ
ไหนวะ อยู่ไหนวะ ฮะ ตั้งแต่แรกเลยปะ
มึงฟังเพลงดิฟังเพลงดิ
โอ้โห แม่ง